ปอบขวางถนน เรื่องราวที่จะเล่านี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากับคุณเขียด บนถนนสายหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ที่เป็นถนนติดชายแดน ในคืนที่ได้กลับบ้านที่จังหวัดอุบล มันเกือบได้มีอะไรบางอย่างออกมาให้ได้ตื่นเต้นสยองขวัญ ดีที่รอดชีวิตมาได้ ไม่งั้นก็อาจจะได้กลายเป็นผีเฝ้าถนนเส้นนั้นไปแล้ว คือว่าคุณเขียดนั้นเปิดร้านขายอาหารอยู่ที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่ง มันเป็นแหล่งที่มีผู้คนพลุกพล่าน ร้านอาหารของเขาจึงขายดีมากๆเลยแล้วครับ ยิ่งเป็นร้านขายลาบขายก้อยต้มแซ่บ ผู้คนชาวโรงงานที่เป็นชาวอีสานนั้น ต่างก็อยากที่จะพากันมากิน มันก็เลยทำให้ร้านของเขานั้นขายดิบขายดีในทุกๆวัน เมื่อมีลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะ มันก็เป็นธรรมดาครับที่จะทำไม่ทัน เพราะคุณเขียดนั้นขายของอยู่กับเมีย2 คนเท่านั้น จึงได้ปรึกษากันว่าจะรับคนงานเพิ่มมาช่วยทำลาบก้อยมาช่วยเสิร์ฟจะได้ทันต่อความต้องการของลูกค้า ไปไปมามาก็เลยได้รับลูกน้องสองผัวเมียคู่หนึ่งเข้ามาทำงาน ซึ่งเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี สองผัวเมียคู่นี้เพิ่งจะเรียนจบม.6 เดินทางมาหาทำงาน ตอนแรกว่าจะไปทำงานโรงงาน เพียงแต่ว่าไปสมัครไม่ทัน พอดีเห็นว่าคุณเขียดติดป้ายว่ารับสมัครคนงานมาช่วยขายลาบขายก้อยก็เลยมาลองสมัครดู คุณเขียดก็เลยได้สองผัวเมียคู่นี้มาเป็นแขนขาช่วยงาน ยิ่งคนเป็นผัวนี่เคยได้ทำอาหารพวกนี้มาก่อนตอนที่อยู่บ้านนอก บอกสูตรนิดหน่อยก็ทำเป็นแล้ว เขาก็เลยได้ชอบลูกน้องคนนี้มากๆเลยแล้วครับแถมยังเป็นคนขยันมากมายอีกต่างหาก วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งลูกน้องอายุ21 ปี ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปคัดเลือกทหารเกณฑ์ตามหน้าที่ของผู้ชายไทย และเพื่อเป็นการตอบแทนลูกน้องที่ช่วยงานมาเป็นอย่างดีตลอด ก็เลยได้ตัดสินใจว่าจะขับรถไปส่งที่บ้านที่อุบลเป็นการตอบแทน จะได้ไม่ต้องไปหารถกลับบ้านให้มันลำบาก ซึ่งบ้านของคุณเขียดเองนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากอุบลเท่าไหร่นัก ไปส่งลูกน้องแล้วค่อยกลับบ้านของตัวเองก็ได้ วันนั้นหลังจากที่พากันหาซื้อของฝากเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยก็พากันออกเดินทางในทันที เดินทางกันไปแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย เพราะคิดว่ายังไงซะมันก็คงจะถึงบ้านก่อนสว่างอยู่แล้ว คุณเขียดก็พาแวะเข้าปั๊มข้างทางพักรถพักผ่อนบ้าง การเดินทางก็เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีอะไรที่ผิดปกติ จนกระทั่งรถได้วิ่งไปถึงถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ในเวลาตี 3 กว่าๆเอาตามตรงครับคุณเขียดเองนั้นก็ยังไม่เคยได้ขับรถมาถนนเส้นนี้สักครั้ง ส่วนลูกน้องเองก็ไม่เคยได้มาถนนเส้นนี้เหมือนกัน ขับรถมาเห็นแค่ป้ายชี้บอกทางว่าไปอุบล ก็เลยได้เลี้ยวเข้าไปในเส้นทางนั้นทันที ซึ่งพอรถได้วิ่งเข้ามาในถนนเส้นนี้ มันก็แปลกกว่าถนนเส้นอื่นที่ได้ขับรถผ่าน คือมันไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยสักคันเดียว แม้แต่รถ10 ล้อรถพ่วงที่เคยได้เห็นบ่อยๆ พอมาวิ่งบนถนนเส้นนี้กลับหายไปหมด ไม่มีแสงไฟหน้ารถใดๆสักคัน ไม่มีไฟข้างทางสักดวง มีแค่รถของคุณเขียดคันเดียวที่ได้วิ่งอยู่บนถนน ดีที่ว่ามากันหลายคน ก็เลยพอที่จะอุ่นใจได้อยู่ โดยเฉพาะลูกน้องผู้ชายคุยมาเป็นเพื่อนตลอดทาง ทีนี้พอรถของคุณเขียดวิ่งเข้ามาในถนนเส้นนี้ได้ไกลพอสมควร จู่ๆมันกลับได้มีอะไรบางอย่างวิ่งออกมาตัดหน้ารถ ด้วยความที่มีสติบวกกับไม่ค่อยได้ขับรถเร็ว ก็เลยได้เบรกทัน เพียงแต่ว่าอะไรดำๆที่วิ่งตัดหน้ารถเมื่อกี้ มันกลับหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ลูกน้องผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะหลังก็พูดอะไรบางอย่างขึ้นมา มันก็ทำเอาคุณเขียดกับเมียที่นั่งหน้าคู่กันก็ถึงกับขนลุก ลูกน้องบอกว่าผมได้ยินมาว่าถนนเส้นนี้มันมีคนเล่นของเยอะ เพราะว่ามันติดกับชายแดนเขมร หรือว่าสิ่งที่วิ่งตัดหน้ารถดำๆเมื่อกี้จะเป็นผีปอบที่รักษาของไม่ได้ ก็เลยวิ่งออกมาตัดหน้ารถ เพื่ออยากให้เราหักหลบแล้วก็เกิดอุบัติเหตุจะได้มาเอาชีวิตของพวกเรา คุณเขียดเองนั้นไม่รู้หรอกครับว่าผีปอบมันเป็นตัวยังไง แล้วจะมาวิ่งตัดหน้ารถเพื่อเอาวิญญาณยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ขึ้นชื่อว่าผียังไงมันก็น่ากลัวอย่างแน่นอน จนรู้สึกขนลุกขึ้นมา เมียที่นั่งอยู่เบาะข้างๆก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า เดินทางกลางคืนอย่าทักอะไรนะ ดูแต่ตาปากห้ามขยับไม่งั้นได้โดนตามจนถึงบ้านแน่ ทุกคนในรถก็เลยพากันเงียบกริบ บรรยากาศที่มันวังเวงแบบนี้ไม่มีเพื่อนร่วมทาง มันก็เลยยิ่งทำให้บรรยากาศเงียบเข้าไปใหญ่ คุณเขียดจึงต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถเป็นอย่างมาก กลัวว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา แล้วอากาศในรถมันก็ดูเหมือนจะเย็นลงแปลกๆ ทั้งๆที่แอร์ก็เปิดปกติ และแล้วทันใดนั้นเอง แสงไฟจากหน้ารถที่สาดส่องไปข้างหน้า มันกลับส่องให้เห็นว่ามีคนกำลังยืนอยู่ข้างถนน ซึ่งคนที่ได้เห็นนั้นผมยาวๆปิดบังไม่น่า แบบนี้น่าจะเป็นผู้หญิง แต่คุณเขียนบอกว่ามันก็ฟันธงไม่ได้อยู่ดี เพราะผู้ชายบางคนก็ไว้ผมยาวยังกับผู้หญิงเหมือนกัน เขาก็เลยได้จับพวงมาลัยมั่น เพราะไม่ไว้ใจในสถานการณ์ ยิ่งสองข้างทางในตอนนี้มันก็มีแต่ป่า แต่ว่าคนคนนี้กลับมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม จะว่ารถเสียก็ไม่เห็นมีสักคัน บ้านคนก็ไม่มีสักหลัง และเขามาอยู่ตรงนี้ในเวลาตี 3ได้ยังไง ยิ่งคิดมันก็ยิ่งสงสัย แล้วพอรถของคุณเขียดได้วิ่งเข้าไปใกล้ คนคนนั้นก็ยิ่งค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ให้ทั้งสี่คนในรถได้พากันลุ้นอย่างระทึก พอรถได้วิ่งเข้าไปถึงคนคนนั้น คุณเขียดที่เป็นคนขับรถก็ถึงกับสะดุ้งตัวโยน เพราะใบหน้าของคนที่ได้เห็นยืนอยู่นั้น มันเป็นใบหน้าที่สยดสยองมากเลยแล้วครับ เพราะดวงตาของเขานั้นเป็นสีแดงๆยังกับไฟสัญญาณจราจร และดูยังไงก็มั่นใจว่าเขาไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน แต่คุณเขียดก็ไม่ขอฟันธงว่าจะเป็นอดีตมนุษย์ประเภทไหน ผีหรือว่าอสูรกายกินคน เมื่อรถได้วิ่งผ่านคนคนนั้นไปแล้ว คุณเขียดก็รีบเหยียบคันเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีก กลัวว่ามันจะมีอะไรบางอย่างตามหลังมาด้วย รถได้วิ่งไปจนถึงทางแยกที่มันมีไฟข้างทาง ลูกน้องที่นั่งอยู่เบาะหลังก็พูดขึ้นมาอย่างดัง พี่ไปเร็วๆมันมีม้าสีดำตัวใหญ่ๆวิ่งตามหลังเรามาด้วย ได้ยินแบบนั้น คุณเขียดที่เป็นคนขับก็รีบหันไปมองที่กระจกมองหลังในทันที เขากลับได้เห็นว่าคนคนนั้นที่เห็นได้ยืนอยู่ข้างทางในตอนนี้เขาก็วิ่งตามมาอยู่ท้ายกระบะ มันไม่ใช่ม้าดำเหมือนอย่างที่ลูกน้องได้บอกแต่อย่างใด คุณเขียดก็ได้แต่รีบเหยียบคันเร่งออกไป ในใจก็ได้แต่ภาวนาว่าขออย่าให้มีอะไรอีกเลยขอให้เดินทางปลอดภัย หลวงปู่หลวงตาที่นั่งอยู่หน้ารถช่วยลูกด้วยเถิด ตอนนั้นทุกคนในรถต่างก็พากันขวัญเสียเลยแล้วครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอได้เห็นนั้นมันคืออะไร แล้วเขาต้องการอะไรถึงได้มาตามแบบนี้ พอหลุดออกมาจากช่วงที่มันไม่มีไฟ มันก็ไม่เห็นอะไรแล้วล่ะครับ ในรถก็พากันเงียบกริบไม่มีใครพูดอะไร ต่างก็พากันลุ้นว่าเมื่อไหร่จะหลุดออกจากถนนเส้นนี้สักที คุณเขียดตั้งสติพยายามไม่ให้ตัวเองกลัวมากเกินไป เดี๋ยวจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ จนกระทั่งรถกำลังวิ่งไปถึงแยกไฟแดงแห่งหนึ่ง คุณเขียดก็ได้เห็นว่าคนคนนั้นเมื่อยืนอยู่ข้างทางขวามือ ทำท่าจะกระโจนเข้ามาใส่รถ คุณเขียดในตอนนั้นไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะครับ มึงอยากกระโจนมาใส่ก็มาเถอะ แล้วจากที่เห็นว่ามันเป็นไฟแดงมันก็ได้เปลี่ยนเป็นไฟเขียวแล้ว พอรถที่วิ่งเข้าไปใกล้คนคนนั้นก็กระโดดออกมาขวางถนน คุณเขียดก็ตัดสินใจที่จะชนไปเลย ทุกคนในรถถึงกับพากันร้องออกมาด้วยความตกอกตกใจ เพียงแต่ว่ารถที่พากันนั่งมานั้น มันกลับได้วิ่งผ่านคนคนนั้นไปอย่างหน้าตาเฉย แล้วพอรถได้วิ่งผ่านแยกแห่งนั้นไปได้ มันก็มีปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง คุณเขียดก็เลยได้เลี้ยวเข้าไปพักกายพักใจ เพราะว่าเห็นมีผู้คนอยู่ในปั๊มแห่งนั้นมากมายมีรถจอดอยู่หลายคัน ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วงรถ10 ล้อ ดีที่ว่าหลังจากนั้นมันไม่ได้มีอะไรอีก ซึ่งคุณเขียดได้มารู้ทีหลังครับว่าสิ่งที่เขาได้เห็นในค่ำคืนนั้น มันเป็นผีปอบจริงๆ เขาต้องการที่จะเอาชีวิตของผู้คนที่ผ่านมาถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืน ดีที่ว่าคืนนั้นคุณเขียดตัดสินใจที่จะชนไปเลย ถ้าเกิดว่าคุณเขียดตัดสินใจหักหลบตกข้างทาง มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ คุณเขียดก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันแบบนี้แน่ นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ที่คุณเขียดได้เคยเจอมากับตัวเอง ครั้งหนึ่งในชีวิตครับเมื่อหลายสิบปีก่อน ในตอนที่ได้พาลูกน้องกลับบ้านไปคัดเลือกทหารเกณฑ์ ในช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นผมขับรถทัวร์สายกรุงเทพมุกดาหารอยู่ ขับไปได้ 3-4 ปี แม่ผมที่อยู่อุดรแกเริ่มจะอายุเยอะ สุขภาพไม่ค่อยจะดีแล้วไม่มีคนดูแล ผมก็เลยลาออกจากบริษัทรถทัวร์สายนั้น กลับไปดูแลแม่ที่อุดร เมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัว ผมก็เลยออกหาสมัครงานอีกครั้ง และก็ไปได้เป็นคนขับรถทัวร์เหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนสายใหม่ วิ่งระยะทางที่มันไม่ไกลมาก เพื่อที่จะได้มีเวลากลับมาดูแลแม่ได้ ผมขับสายอุดรโคราชครับ ใช้เวลาแต่ละเที่ยวประมาณ 5-6 ชั่วโมง บางเที่ยวผู้โดยสารเยอะ บางเที่ยวก็ผู้โดยสารน้อย บางทีก็จอดรับผู้โดยสารระหว่างทางด้วยถ้ามีคนโบกอยากไป คืนนั้นเป็นเที่ยวขากลับจากโคราชไปอุดร มีผู้โดยสาร10 กว่าคนเองเหลือที่นั่งเยอะแยะ รถผมออกจากโคราชประมาณ1 ทุ่ม เมื่อสมัย30 กว่าปีที่แล้วรถรายังมีไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ มันขับสบายมากๆไม่ต้องกลัวว่ารถจะติด ผมก็ขับมาตามถนนเรื่อยๆ ออกจากโคราชออกมาไกลพอสมควร จนไปเจอศาลาข้างทาง ไฟหน้ารถก็ส่องให้เห็นมีผู้โดยสารชายคนหนึ่งกำลังยื่นโบกมือย่อยๆอยู่ที่ด้านหน้าศาลาริมถนนมืดๆที่ไม่มีไฟข้างทาง ผมกับเด็กรถก็พากันมองหน้ากันแบบจะบอกว่า ไอ้หนุ่มคนนี้มันใจกล้ามากๆมายืนรอโบกรถมืดๆแบบนี้คนเดียวได้ยังไง ผมก็รีบเปิดไฟสูงกระพริบกระพริบเป็นสัญญาณให้เตรียมตัว เดี๋ยวจะจอดรับแล้ว ค่อยๆชะลอความเร็วลงจนรถจอดสนิท ผู้โดยสารชายคนนั้นก็เดินขึ้นมา เด็กรถก็ถามทันทีจะไปลงที่ไหน ผู้โดยสารคนนั้นก็บอกจะไปอุดรครับ แต่พี่ช่วยจอดข้างทางรับเพื่อนผมได้ไหม มันยืนรออยู่ข้างทางแบบผมนี่แหละ ห่างจากนี่ไม่เกิน10 กิโล ผมก็บอกได้สิเดี๋ยวให้จอดตรงไหนบอกได้เลย จากนั้นเด็กรถก็เก็บค่าโดยสาร ผมก็เหยียบคันเร่งออกไปเดินทางต่อ แต่ตอนนี้บรรยากาศในรถมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ผมรู้สึกหนาวๆขึ้นมาแบบผิดปกติ ซึ่งมันไม่น่าจะเย็นลงได้ขนาดนี้ ผมถึงกับต้องเพิ่มอุณหภูมิให้มันขึ้นอีก ขับไปก็หนาวไป ไม่นานนักผู้ชายคนนั้นก็บอกให้ผมจอดที่ศาลาข้างหน้าที่มันมืดๆนั่นเลย ผมไม่เห็นจะมีใครรออยู่ที่ศาลาหลังนั้น ก็เลยถามออกไป อ้าวไหนล่ะเพื่อนของคุณ ผู้ชายคนนั้นก็บอก เออรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปตามมันแป๊บหนึ่งบ้านมันอยู่ใกล้ๆนี้เอง เด็กรถก็เลยบอกได้ได้แต่อย่าไปนานนะ เดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นเขาจะรอ ผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ากลับมาบอกไม่นานพี่5 นาทีเองเดี๋ยวผมมา ในระหว่างที่ผู้ชายคนนั้นวิ่งเข้าไปในซอย ผมกับเด็กรถก็พากันไปยืนรออยู่นอกรถ มองตามผู้ชายคนนั้นที่วิ่งหายไปในความมืด เพราะมันไม่มีแสงไฟเลยสักดวง ทำทีเป็นไปเช็คลมรถเดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นๆจะว่าเอาว่าจอดรถทำไม พวกผมยืนรอ5 นาทีก็แล้ว10 นาทีก็แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าผู้ชายคนนั้น ที่วิ่งหายไปในความมืดจะกลับมาสักที ผมก็เลยบอกเด็กรถไป เฮ้ยเอ็งวิ่งไปดูหน่อยสิว่าเขาไปถึงไหนแล้ว แต่เด็กรถก็บอก บ้าน่ะพี่มันมืดขนาดนี้ใครจะกล้าไป เดี๋ยวมีงูออกมากัดผมตายห่า แม่ผมยังมีลูกคนเดียวอยู่ พอเด็กรถมันพูดออกมาแบบนั้น ผมก็เลยเบิดกระโหลกมันเป็นอย่างทีพร้อมกับบอก โธ่ไอ้บ้างูที่ไหนของเอ็ง ไปเอาไฟฉายในรถไปเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันก็ได้ หลังจากนั้นเด็กรถก็เดินขึ้นไปเอาไฟฉาย เราสองคนก็เดินเข้าไปในซอยมืดๆเดินเข้าไปได้ประมาณ500 เมตรก็ไม่เห็นจะมีแสงไฟของบ้านคนเลยสักดวง มองไปทางไหนก็มืดสนิทไปหมด แล้วไอ้หนุ่มคนนั้น มันไปตามเพื่อนถึงที่ไหนกันมืดขนาดนี้ สองข้างทางก็มีแต่ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาล จนเด็กรถได้พูดขึ้นมา เรากลับกันเถอะพี่มันไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก ดูสิไม่มีแสงไฟบ้านคนเลย นี่มันก็แค่2 ทุ่มกว่าๆถ้ามีบ้านคนก็ต้องเห็นแสงไฟแล้ว ผมก็เลยบอกเด็กรถไป ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราโดนไอ้หนุ่มคนนั้นหลอกแล้วล่ะ ดีนะที่มันจ่ายเงินก่อน ปะกลับกันเดี๋ยวผู้โดยสารเขาจะรอนาน จังหวะที่ผมกับเด็กรถกำลังจะเดินหันหลังกลับมา แสงไฟฉายของผม ดันส่องไปกระทบกับอะไรบางอย่างเข้า เมื่อมองดูดีๆ มันกำลังมีคนวิ่งเข้ามาหาพวกผมด้วยอาการเหนื่อยหอบ เป็นผู้โดยสารคนนั้นนั่นเอง เขาวิ่งออกมาพร้อมกับเพื่อน แล้วก็บอกว่า ขอโทษนะพี่ที่ให้รอ พอดีว่าผมปวดท้องขี้เข้าห้องน้ำนานไปหน่อย ผมก็บอกไม่เป็นไรรีบเลยน้อง บอกให้เด็กรถพาผู้โดยสารไปก่อนเดี๋ยวจะเยี่ยวแป๊บหนึ่ง จากนั้นผมก็รีบทำธุระแล้วก็รีบวิ่งตาม เห็นแสงไฟวับๆของเด็กรถตรงหน้าไม่ไกลนัก ประมาณ50 เมตรได้ ผมก็ใช้ไฟส่องไป ทำไมเห็นแค่เด็กรถคนเดียว แล้วผู้โดยสารสองคนนั้นไปไหน เขาอาจจะแวะฉี่ข้างทางเหมือนผมก็ได้มั้ง ก็เลยรีบเดินตาม แต่พอส่องไฟดูอีกที อ้าวคราวนี้เห็นครบทั้ง3คนเลย สงสัยคงจะทำธุระเสร็จแล้วมั้ง พอเดินจนเกือบจะทัน ผมก็ต้องแปลกใจอยู่ครั้ง เพราะแสงไฟฉายของผมมันส่องทะลุผู้โดยสารสองคนนั้นไปเหมือนกับวัตถุโปร่งแสง เห็นแบบนั้น ผมนึกกับต้องขยี้ตาตัวเองดูอีกที พอส่องใหม่คราวนี้มันกลับไม่ทะลุร่างของทั้งสองคนนั้น แต่พอมองไปที่พื้น มันกลับไม่มีเงาของสองคนนั้นเลย มีแค่เงาของเด็กรถก็เท่านั้นเอง จนผมตัดสินใจเรียกเด็กรถว่ารอก่อนอย่าเพิ่งไป เด็กรถมันก็บอกเอาพี่ก็เดินเร็วๆหน่อยสิ ผมก็รีบบอกมันให้ผู้โดยสารสองคนนั้นเดินไปก่อนเองเดินมาหาข้า แล้วมันก็เดินกลับมาถามว่ามีอะไรหรือพี่ พอเด็กรถเดินเข้ามาหาผม ผมก็รีบฉายไฟฉายไปข้างหน้า แค่นั้นแล้วครับก็รู้เรื่องทันที เพราะผู้โดยสารสองคนที่เดินนำหน้าผมในตอนนี้ ทั้งสองคนนั้นเขาไม่มีหัวอยู่บนบ่าเลย เห็นแบบนั้นมันก็ชัดเจนที่สุดในชีวิตแล้วล่ะครับว่า พวกที่ผมเห็นนั้นเขาต้องเป็นผีอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอน พวกผมถึงกับพากันแหกปากร้องลั่น รีบวิ่งแสกกลางไอ้ผู้โดยสารผีสองตนนั้นมาถึงรถ พอขึ้นรถได้ก็รีบปิดประตูออกรถทันที ผมไม่รู้ว่าผู้โดยสารสองคนนั้นจะตามมาหรือเปล่า รีบเหยียบคันเร่งออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุด เด็กรถมันถึงกับนั่งตัวสั่นพักๆแล้วก็พูดขึ้นมา โอ้ยพี่ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้มาเจอผีจังๆขนาดนี้ ผมก็ได้แต่บอกมัน เกิดมาข้าก็เพิ่งได้เจอคราวนี้นี่แหละ มันตามเรามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก่อนที่เด็กวัดมันจะบอก มันตามมาหรือเปล่าไม่รู้หรอกพี่มืดสักขนาดนี้ แต่ถ้ามีแสงไฟก็ไม่แน่ เท่านั้นแหละครับสมพรปากเจ้าเด็กรถจริงๆ เพราะทางข้างหน้านั้นมันมีไฟข้างทางยาวหลายร้อยเมตร พอขับเข้าไปตรงที่มีแสงไฟปุ๊บ พวกผมก็ได้พากันส่องกระจกมองข้างทันที ผมกับเจ้าเด็กรถก็ถึงกับพากันแทบเข่าอ่อนไม่มีแรงจะขับรถต่อไป เพราะผู้โดยสารผีสองคนที่ไม่มีหัวนั้น ตอนนี้พวกเขากำลังวิ่งตามรถของพวกผมมาติดๆหัวก็ไม่มี เสื้อผ้าที่ใส่ก็มีแต่เลือดแดงๆขนาดว่ารถของผมวิ่งมาตั้ง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้โดยสารผีสองคนนั้นยังวิ่งตามมาทัน ผมไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่อธิษฐานจิตออกไปบอกเขา อย่ามาหลอกมาหลอนกันแบบนี้เลยกลัวแล้วหลักไปเถอะพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ก็แล้วกัน พอผมอธิษฐานจบเท่านั้นแล้วครับ ผีสองตนนั้นก็หายวับไปทันที พวกผมถึงกับพากันเหงื่อแตกเต็มหน้ากันเลย เด็กรถก็บอกพี่มันหายไปแล้วหายไปได้ยังไง ผมก็เลยบอกมันออกไปว่า จะไม่หายไปได้ยังไงล่ะ ก็ข้าบอกว่าเอ็งจะไปรำแก้ผ้ารอบเมรุให้ดูถ้าไม่หยุดหลอกกันแบบนี้ มันกลัวจะได้ดูเองลำไงก็เลยหายไป เด็กรถก็บอกโถพี่อย่ามาอำผมเลยนะ ผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่อธิษฐานจิตบอกแล้วเขาจะหายไป ผมก็เลยบอกน้อง ยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำบุญให้เขาด้วยแล้วกัน เอ็งเอาเงินที่เขาจ่ายค่าโดยสารออกมาดูสิ พอเจ้าเด็กรถมันควักเงินออกมาจากถุงกางเกง ปรากฏว่าเงินที่ผู้ชายคนนั้นจ่ายมา มันกลายเป็นใบไม้หมดเลยครับ เด็กรถก็ตกใจถามออกมา พี่เป็นไปได้ยังไง ผมเห็นเป็นเงินจริงๆนะ ผมก็เลยบอกน้องมันว่า ก็นี่ไงที่เขาบอกว่าผีหลอก ผมไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรตาย ไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องตามไปสืบหาความจริง เพียงแต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาก็พอ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด